ไอ้เสมครับ
ครับ
คอยตัดสินใจแล้ว
อ่า
ปรึกษาเมียปรึกษาลูกปรึกษาแม่ปรึกษาง่ายปรึกษาตาปรึกปรึกปรึกษาปู
เออ
ปรึกษายา
เออ
แล้วก็มาตกลงกับน้องเมียเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
ไอ้ไอ้รถคันสี่หมื่นเก้านั่นนะครับ
สี่หมื่นเก้า
ไททันนะครับ
ตั้งแต่มือลงคลิปพุ่นล่ะ
แมนครับสาม
จากมือแล้วไปปรึกไปปรึกษา
สาม สามสี่มือแล้วครับไอ้
สามสี่มือแล้ว
ครับ
คอยตัดสินใจว่าจะเอาแล้ว
สิเอาแล้ว
โอ้ตัดสินใจโดนโพดบ่ทันแล้วเด้อ
เอา บ่ทันแล้วบ่เอาคือว่าจังสั้น
<laughs> ก็ก็เจ้าโทรหาคอย เออ เจ้าบอกว่าเดี๋ยวไอ้เสียมเดี๋ยวคอยอ่าโทรกลับเด้อ หายไปสามสี่มื้อ
อืม
นะโทรกลับมาบ่ยังแล้ว
บ่ยังแล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวมีคันใหม่เดี๋ยวเจ้าไปปรึกษาใหม่เด้อ
ว้าย ครับ
โอเคบ่
โอเค
<laughs> เออ
คันนี้บ่ทันแล้วบ่
บ่ทันเวลานั้นก็ให้ปรึกษาหาที่สิบนาทีก็เอาแล้วบ่ได้เป็นหนีไปปรึกษาสามมื้อสี่มื้อก็โทรกลับมาเนาะ
อืม โอ้
มันก็จะทันก็บ่ลดราคาสี่หมื่นเก้า
ย ตาย ตายแล้ว
นี่พอข้ามามาซื้อไปแล้ว
อืม
นะบ่น้ำซ้ำมาฮอดอีกต่ออีก
ต่ออีก
ตอนแรกว่าจิบ่ต่อแล้วนะ
เออ
ว่าจิบ่ลดให้บ่ลดให้แล้วต่อไปจากบาทก็
สามอ่าสี่พัน
<laughs> เรียกบาท
สี่หมื่นห้า
เหลือสี่หมื่นห้า
ครับ
โอ้นี่
ใส่แบตให้อีกต่างหาก
<laughs> เปลี่ยนแบตให้ไหมอีกบ่
เออ
ปัดโชแบตก็ลูกละพันกว่าสองพันแล้ว
เบ็ดเสร็จเหลืออยู่ประมาณสี่สิบสามไอ้
<laughs> นี่รถขับได้ปกติเนี่ยเอา
สตาร์ทให้เบิ่งด้วยมันติดแท้วะล่ะ
เปลี่ยนแบตหรือยัง
ใส่หรือยังนั่นตัว
อ่ะ อ่ะอ้าวคือดับโอเคปะ
โอเค
แต่เสียงดังสายพานนะ
อ่า
เปลี่ยนให้อีกวะเนี่ย
บอแล้วบอแล้วพอแล้วพอแล้วถอไอ้
น่าจะเปลี่ยนให้อีกแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไปเฮ็ดเอาเองต่อเถอะเว้ย
<laughs>
อันนี้กูเอาไอ้ประทานโทษ
อ่า
กูเอาไปสั่งเหล็กขายยังได้หลายกว่านี้
<laughs>
กูแยกอะไรขายยังได้หลายกว่าพี่
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
บางคนถามมุกมันก็ถือได้เครื่องเบนซินน่ะมันก็เลยเสียงเป็นแบบนี้
อืม
นะเสียงเป็นแบบนี้มันเป็นเครื่องเบนซินมันเครื่องดีเซล
อืม
เดี๋ยวเช็คสายพุ่งสะพานหน่อยเรา
ครับ
ตอนแรกว่าเฮ็ดให้ก็สงสาร
คือเก่าอีกละ
เออก็ต้องเฮ็ดให้อีก
เบ็ดเสร็จแล้วกูเหลืออยู่สามหมื่นเนี่ย
<laughs> อ้าวรู้สึกว่าเหลือคันหนึ่งบ่
เหลืออยู่ขั้นหนึ่ง
เหลือคันหกหมื่นเก้าบ่
หกหมื่นเก้า
อ่ะเหลืออยู่คันหนึ่งเป็นแคปหกหมื่นเก้านะฮิปเฝ้ามาเร็วไปเร็วสี่หมื่นเก้าพันบาทขายแล้วจบไปที่สี่สิบห้านะครับ
ครับ
นะสนใจนะอย่าปรึกษาหลายอย่าปรึกษาโดนนะฮิปเฝ้าโทรโอเคป่ะ
ครับ
นะฝากด้วยนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว